ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Khaleej Cars วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถ crossover ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งที่กลับมาพร้อมความสดใหม่กว่าเดิม นั่นก็คือ Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง ความอเนกประสงค์ของครอบครัว และความประหยัดในสไตล์ไฮบริดที่หลายคนชื่นชอบ ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปชมดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีภายในเครื่องยนต์และราคาที่คาดการณ์ในตลาดไทยและตลาดต่างประเทศแบบละเอียด เริ่มต้นที่ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้มีการปรับโฉมอย่างชัดเจนโดยเฉพาะด้านหน้าที่มาพร้อมกระจังหน้าใหม่ที่ใหญ่ขึ้น และลวดลายสปอร์ตมากกว่าเดิมไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวให้ลุคดุดันและทันสมัย และยังมีไฟ Daytime Running Light ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้นกันชนหน้าได้รับการออกแบบให้ดูแข็งแกร่ง พร้อมช่องลมขนาดใหญ่ที่ช่วยในการระบายอากาศและเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถ ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดขึ้นทำให้รถดูปราดเปรียวมากกว่าโฉมก่อน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ด และ สิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยหลังคารถแบบลอยตัวเพิ่มความทันสมัยให้ภาพรวมของดีไซน์ บริเวณด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ขนาดใหญ่ขึ้น และมีมิติที่สวยงาม บวกกับสปอยเลอร์หลังและกันชนท้ายที่ออกแบบให้เข้ากับแนวสปอร์ตของรุ่นนี้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทำให้ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ดูหรูหราและทันสมัยขึ้นมากแผงคอนโซลใหม่ที่เน้นความมินิมอลและล้ำสมัย มาพร้อมจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่ขึ้นราว สิบถึงสิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายจอเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้ผู้ขับขี่เห็นข้อมูลชัดเจนและใช้งานง่ายขึ้น เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงพร้อมการออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีเหมาะสำหรับทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล พื้นที่ภายในยังคงเป็นจุดเด่นของ Corolla Cross เพราะให้ห้องโดยสารกว้างขวางเบาะหลังเอนได้และรองรับผู้โดยสารได้สบาย พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ใหญ่พอสำหรับการเดินทางของครอบครัว นอกจากนี้รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สอง โซน และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพื่อความสบายที่มากขึ้น สำหรับด้านเครื่องยนต์ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ยังคงมีตัวเลือกแบบเบนซินและไฮบริดแต่มีการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม รุ่นไฮบริดจะใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ให้กำลังรวมสูงขึ้น และมีระบบควบคุมพลังงานที่ฉลาดขึ้น ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง และเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำ ทำให้ขับในเมืองได้อย่างคล่องตัวและนุ่มนวลกว่าเดิม ระบบการสะเทือนถูกปรับจูนใหม่ให้ขับนุ่มกว่าเดิม แต่ยังคงความมั่นคงในความเร็วสูง การเก็บเสียงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบมากขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ที่สมบูรณ์ที่สุดทั้งระบบเตือนการชนระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ทำให้ขับได้อย่างมั่นใจทั้งในเมืองและทางไกล ส่วนเรื่องราคา Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ในตลาดไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสน บาทไปจนถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาทสำหรับรุ่นไฮบริดพรีเมียมและอาจสูงกว่านี้เล็กน้อยสำหรับรุ่นท็อปสุด ในตลาดอเมริการาคาคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ถึง สามหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และรุ่นย่อย ส่วนตลาดตะวันออกกลางคาดว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น รียัลหรือดีแรมอ โดยรวมแล้ว Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก เป็นการอัปเกรดที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่ ทั้งดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีครบสมบูรณ์ภายในกว้างขวาง และประหยัดน้ำมันยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้ที่ต้องการรถ crossover ที่คุ้มค่าและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ขอบคุณที่รับชมในช่อง Khaleej Cars อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในครั้งถัดไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า